กับน้องใจคุณคู่ครองไม่บ่นเลยพี่ชาย โอ้ยได้แฟนนังหักอายคือใส่อังแห่คือดินหักแม่คือน้ำหักน้องคือนักร้องชอบหักเมาไหมคือนักร้องชอบหักเมาไหมคือประสงค์สันใจนังเลยพี่มีเป็นของสาวคนกะสร้างเสียวเฮรอเสียวง่ายแสดงหักอายแล้วใส่หัวกันขึ้นใส่กะวันกันขึ้น
อ่าครับ นี่คือที่มาของคำว่า นี่คือที่มาของคำว่า cross คือหัวใจของระบบเสียงนะครับ ถ้า cross ดีเราก็มีชัยไปกว่าครึ่งครับ ถ้า cross เราจัดการ cross ไม่ได้เนี่ย เสียงที่เราได้มันก็จะ ไปถึงเป้าหมายได้ยากนะครับ นี่ชุดนี้มี cross สองแท่นนะครับหนึ่งสองเนี่ย แล้วก็มี power amp สามแท่นครับ เป็นสองทางนะครับ ชุดนี้เป็นสองทางแล้วก็ อ่าเป็น mix ดิจิตอลนะครับ เนี่ย ตัวนี้เป็น เป็น cross ตัวรุ่นแรกของพวกเรานะครับ Wavecor นะฮะนี่คือ Wavecor ที่พวกเรามาติดตั้งไว้ตั้งแต่ กี่ปีแล้ววะสองปีแล้วมั้งครับ วันนี้ก็ได้ฤกษ์ได้ยามนะครับ เปลี่ยนเป็นตัวใหม่นะครับของทีมงานนะฮะ ของทีมงานอัปเกรด cross ก็ไม่ลืมพวกเรานะครับ ใครอยากได้ cross ถ้าไม่นึกถ้าไม่ได้รู้จักกับ BOTH Audio เนี่ย ลืมเอ่อพลาดอะไรไปหรือเปล่าครับนี่นะฮะทีมงาน เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ทีมงานกันนะครับ ว่าเสียงเป็นยังไงใช้ตู้อะไรแบบไหนนะฮะ
Two สวัสดีครับ check one check two check check โอเคครับ
เนี่ย ไปใช้มาครับไปใช้มาเนี่ย
โอ้ไปขอไก่ครับผมไปเอาเฟืองให้งัวสวัสดีครับผม
โอเค
พอดีไปเฮ็ดธุระนะครับทางบ้านนั่นนะครับผม
<laughs> เดี๋ยวโอ้
ดีใจหลายครับมื้อนี้ครับที่ทีมงานได้มาจูนระบบใหม่เนาะครับผม
อืมครับ
ครับผม
พ่อพ่อพ่อสิบอกได้ป่ะครับว่าเขามีอย่างเนี่ย
ครับผม โอ้ผมวันนี้ผมโมโหได้ครับเด้อเพราะว่า
โอ้โหเนาะฟังอย่างเดียว
ผมฟังอย่างเดียวครับกับ
เราฟังฟังไปไหนฟังไปไหน
ฟังกับแต่ก่อนกับมันกับม่วนอยู่นะครับแต่อันนี้ฟังกับต่างเก่าหลายอยู่ครับมันกับม่วนเพิ่มขึ้นนะครับผม
เออ <laughs> แต่ก่อนมวนอยู่
ครับผมก็ถือว่า
อันนี้มวนกว่า
ก็ถือว่า ถือว่าดีขึ้นนะครับผม
เนี่ยดีขึ้น
ดีขึ้นนะครับผม
โอ้
ครับผม แต่ก่อนก็ก็ดีอยู่แต่ก่อนก็ถือว่าดีอยู่นะครับแต่มันก็ยังบ่ทันปานใดนะครับ
เออ ครับ
ก็
บ้านเขาที่ว่าจูนให้ยังเนาะ
ได้ ครับผม
ให้จูนเราก็ดีขึ้นเนี่ย
แม่น
เออ
ครับก็ส่วนมากผมกับบ่ฮู้หยังดอกครับจะเป็นหยังหยังจังซี่นะครับก็สิชอบมาฟังนะครับชอบฟังครับผม
อ๋อ เฮาเฮาสิบังคับเจ้าของรีวิวได้บ่นี่เฮา
ได้ครับผม
ได้เนาะ
ได้ได้
เออนี่ครับเจ้าของ
เจ้าของเจ้าของกับไปกับ เพิ่นก็ถามผมอยู่ครับว่า อยากจุนแต่โดนแล้วนะครับผมพอดีกับบ่มีโอกาสนะครับอันนี้ก็เลี้ยวให้เลี้ยวหน้าครับผมก็
อ๋อ ครับ
ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับที่
ครับ
ทีมงานของไอบีทนะครับเนาะได้มาซอย
ครับ ครับ
จุนให้แต่ก่อนบางสามสามปีก่อนนะครับที่ได้เคยมาจูนก่อนนะครับกับเปลี่ยนคอร์ดตอนนั้นเป็นรถแห่นะครับผมแต่ตอนนั้นอีกอะ
อืม
รถแห่ได้ ได้ปล่อยไปแล้วครับผม <laughs> ขายไปแล้วครับผม
ปล่อยไปแล้ว <laughs>
ก็ มัน หลายอย่างนะครับผมคือว่ามันจำเป็นเนาะครับช่วงนี้กับพี่น้องอาจเข้าใจนะครับสถานการณ์
อ๋อ ครับ
มันก็บ่ค่อยมีงานปานใดนะครับผมก็เลยเอาแค่
ครับ
สำใดสำหนึ่งนะครับพ่อไปได้เศรษฐกิจพอเพียงครับตามในหลวงเพิ่นบอกไว้ครับผม ครับ
ยังโหลดพอเพียงนะ
ครับผม
ยังโหลดพอเพียงนะ
ครับ
<laughs> ว้าไปบ่เฮาไปเบิ่งตัวมามามาพาเบิ่งตัวนะ
ไปไปไป
นี่เจ้าของ
นี่เห็นไหม
ไปเลย
โอ้ ใส่ตู้ยังครับใส่ตู้ยังเออ อ่ะได้ตู้เบส สิบแปดแม่นบ่พี่
แม่นครับ
สิบแปดนะ สิบแปดนิ้วข้างข้างละหก
ครับผม
เสียงกลางกับข้างละหก
ในการคาราโอครับ
สิบแปดดอกยังพี่ดอกยัง
อ่าดอก Challenger หกห้าศูนย์ครับ
Challenger หกห้าศูนย์
ครับผม
นี่มีมีสองข้างรับงานแนวใดรับหมอลำ
ก็ หลายๆอย่างครับแล้วแต่เพิ่นสิจ้าง
รับมันแนว ว่าแต่จ้างดิ
ครับ
วันนี้ก็เสียงกลางก็ ดอกอิหยังครับ
เสียงกลางเป็นอ่า สามร้อยเอ็ดครับ
อ๋อสามร้อยเอ็ด
พีสามร้อยเอ็ด
เออ เป็นสองทางเนาะ
แม่นครับสองทางครับ
สองทาง
แหลมสิเป็นคอมห้าศูนย์ครับ
หอแหลมคอมหาศูนย์
ครับ
นี่ก็ดังแห้งครับดังแห้งดังดังสองสองเม็ด สองสามเม็ดหนึ่งสองสามขีดหนึ่งแอมเสียงกลางนะ
ครับ
เสียงเบียดกับสามสามเม็ดเนาะ ดังแห้งเลย นี่ครับ นี่บรรยากาศใหม่เอ่อทีมงานทีมงาน
ทีมงานน้องออย
ทีมงานยังก่อน
เอ่อสุทธินันท์ซาวครับ
สุทธินันท์ซาวอยู่ที่จังหวัด ไอ
อ่าสุรินทร์ครับชุมพลบุรี
สุรินทร์ชุมพลบุรี
ครับ
นะครับ เนี่ย ผู้ใดอยากจ้างมาเลยครับ เฟซบุ๊ก กับสุทธินันท์ซาวนะ
ครับผม
เออ เฮาเปิดเพลงฟังบัดนี้เฮา
ฟังเลย
แล้วเดี๋ยวผม
เรียบร้อยแล้วเนาะ
เอา
ปั๊มไม่เนี่ยปั๊มไม่เนี่ย
ไม่เหรอนี่นี่ไม่นี่ไม่ นี่ที่เขาปรับไป
ครับเลยมั้ยเนาะ
แม่นมัน
ครับเรียบร้อย
มันมิดโลหลายไหมตัวนี้แล้วก็เฮาก็ดึงแหลมขึ้น
ตัวนี้ดิ ต้องใส่ชุดนี้
ตัวนี้บ่รู้ว่าพี่เอามาใส่ไป
ให้มาส่งล้วนๆให้มาส่งล้วนๆเอ้พอแล้วผ่านเลยของเก่าเอ้ยเก่าเอ้ยบ่เอาซะดึงใจให้นึกมาดน พอเลย แล้วเวียนไปงามงามน้องจะสวยประจำแบบมีสไตล์ อกหักเมื่อมันไม่โอเคก็จะเทจะเทละไม่หนักหัวใจเสริฐเฉิดมีสไตล์เสริฐเฉิดมีสไตล์สิลงอ้ายไกลและให้มันเรียงเป็นลินโซดาดินน้ำไหลมันเมื่อยโซดาดินน้ำไหลมันเมื่อยหลอกตัวเองอยู่เลยหลอกตัวเองอยู่เลยเออพ่อหูแก่ใจว่าเราได้เราได้สิได้ยังถ้าเลื่อนไปว่าฉันความจริงเงียบเหงาเศร้าแทน ขึ้นแทนยืนบนแปดแฟนเก่าถึงบ่มีเขาก็บ่แค่ซะแล้วจบใจ ไปให้เบิดซะแล้วเลิกแล้วพอแล้วแฟนเก่าเช่นเรา ไม่ อาย ไปสายให้ไปดีเด้อพี่ไปสายให้ไปดีเด้อพี่น้องที่ยืนมองนี้น้องที่ยืนมองนี้ในวันที่สำใจตำแหน่งต่อไปและจึงเป็นแฟนเก่า ยังยิ้ม เบาเบา โอเค เด้อ
ไหนวะ
สารต่อผลงานเพลงกันลองกันลองฟังต่อในช่วงแรกกันละกันนะคะ
นี่ใหญ่กว่านี่ใหญ่กว่า สุรินทร์อยู่สุรินทร์
คนเขา
สุรินทร์สุรินทร์
ลือว่าพี่คือยาเซียนผู้หญิง
อ่า
เห็นเห็นเห็นใบหน้าสองอุราเห็นแล้วยังปิ๊ง เขามองอายเป็นเสือสิงชอบมองชอบสิงชอบลิงชอบลวง คุยกันนานจ้องตะวันแทบใจล้นสวง
ยังก่อน
สองสองสองเฮานั้น
สาม สามสางเป่าเลยสามสางเป่าเลย
แต่ง กันปีนี้ต้องสวงรักจริงและจะไม่หึงไม่หวง
อีกสามชั่วโมง